วันนี้ลุ้นเนี่ย ว่าประยุทธ์จะเป็นยังไง ลุ้นกันทั้งประเทศ กินก๋วยเตี๋ยวเป็ด ซื้อบะหมี่เป็ด10 ถุงเพราะว่า กินอะไรก็ไม่อร่อย เมื่อวานน่ะตุ๋นเครื่องในจนมันเปื่อย พอขึ้นไปเราไปใส่เส้นลงไป เค็มแดกไม่ได้ ก็เลยกินนิดเดียวเมื่อคืน กินไม่กี่คำ เส้นเละอีก อันนี้ซื้อบะหมี่เป็ดมากิน มันจะมียาจีนอยู่ในน้ำซุปนี่ ยาจีนอยู่ในน้ำซุป กลิ่นหอมยาจีนฉุยเลย ก๋วยเตี๋ยวเป็ดคุณผู้ชม เขาบอกวันนี้ไม่มีหนังเป็ดนะ มันหมด บะหมี่น่องเป็ด เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู นี่ค่ะ อาหารเช้า อันนี้ อาหารเช้าค่ะคุณผู้ชม วันนี้เป็นวันสำคัญไง เขาบอกว่าถ้าผลประกาศออกมาว่าประยุทธ์ได้ไปต่อเนี่ย มักจะออกมาชุมนุมที่ สกายวอล์กปทุมวัน คนก็ลุ้นกันทั้งประเทศอ่ะ 10 ถุง 10 ถุง 10 ถุง วันนี้หวยออกนะ ซื้อหรือยังลอตเตอรี่หงทอง80 บาทเอง งวดนี้แม่ซื้อลอตเตอรี่หงทอง ซื้อเยอะเลย งวดนี้ซื้อเยอะมาก เพราะเราไม่ต้องไปเดินหาไง โทรเข้าไปก็ได้นะ 0245 24แล้วก็65ตัว24แล้วก็65ตัว โทรไปสั่งเขาก็ได้ถ้าเราเข้าเว็บไซต์ไม่เป็น สั่งซื้อทางออนไลน์ไม่เป็นเป็นลอตเตอรี่ออนไลน์แอปหงทอง เข้า Google เลย search คำว่าหงทอง มันจะเด้งขึ้นมาเลย โทรก็ได้ไลน์ก็ได้ กดเข้าไปที่ไลน์เลยแล้วบอกว่า ช่วยสมัครสมาชิกให้หน่อยค่ะถ้าเรายังไม่ได้เป็นสมาชิกแล้วก็เขาทำให้หมดภายใน1 นาที แอดมินก็บริการดี ออกวันนี้เนี่ยออกวันนี้ อ๋อพรุ่งนี้เหรอ อ๋อหวยออกพรุ่งนี้ ซื้อหงทองเลยหงทอง มันสะดวกเราไม่ต้องไปเดิน เดินหาทีละแผงทีละแผงเสียเวลาทำมาหากินแล้วก็ ถูกรางวัลเขาโอนเงินให้เราเลยไม่หักอะไรเลย ซื้อหงทองเพราะอะไรเพราะมันเจ็บใจไง แบบไป วัดแขกอ่ะ วันอาทิตย์ที่แม่ไปอ่ะ นวราตรีวันแรก ซื้อไป5 ใบ650ก็เลยเจ็บใจ ว่า จะซื้อออนไลน์ดีกว่ามันถูก80 บาทเอง กินบะหมี่4 ถุง บะหมี่เจ้านี้เขาลวกแล้วมันกรอบ อีเจ้าเย็นตาโฟที่ลูกน้องไปซื้อบะหมี่มันเละ มีน้ำมะนาวผสมน้ำผึ้ง นี่ไง ให้ลูกน้องคั้นให้ กินเข้าไปต้องเกือบ30 ลูกแล้ว กินน้ำผึ้งไป10 หลอดแล้ว ร้านเสื้อผ้าประตูน้ำแถวซอยเหรอ ก็ส่วนมากมันก็ปิด5 โมงเย็นน่ะ5 โมงเย็น ก็ปิด บางคนก็อยู่ถึงทุ่มหนึ่งอ่ะ ไม่ได้กินเจ เมื่อวานนี้ อิง ฟ้าได้รางวัลอีกแล้ว ลูกทุ่งอวอร์ดคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด เป็ดเจ้านี่อร่อยเปื่อยกำลังดี คือบะหมี่เขาอะมันลวกมาดี ลวกมาแล้วมันกรอบ มันไม่เละไง เจ้าอื่นลวกมามันไม่อร่อยมันเละเจ้านี้ลวกแล้วไม่อร่อยไม่เละ แล้วก็ไม่จับกันเป็นก้อน ไอ้เจ้าเย็นตาโฟอะ ลวกบะหมี่มาแล้วบะหมี่เละ แล้วก็จับกันเป็นก้อน เจ้านี้ไม่เป็นคุณผู้ชม เนี่ยถุงหนึ่งแม่กินคำเดียวนะ ถุงหนึ่งกินคำเดียว อ่ะสำหรับคนที่จะแบบ ซื้อลอตเตอรี่หงทองเลยนะ ง่ายมากเดี๋ยวเอาให้ดู เจ้านี้บะหมี่ห้าอร่อยเขาลวกดีแล้วมันกรอบ มันเหนียวมันกรอบ เจ้าอื่นแดกไม่ได้บะหมี่เละ ถ้ามีเขาลวกดีมันกรอบเส้นมันเหนียวมันกรอบ ถุงหนึ่งกินคำเดียวหมดแม่ อ่ะลูกชาย เชิญยิ้ม คั่วพริกใบดับ อ่ะมาดูเลขเด็ดปฏิทินจีน แล้วงวดนี้มันเป็นเลขอะไรเลขเด็ดปฏิทินจีนน่ะ มันตรงกับเทศกาลกินเจเนาะ นี่ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหม <coughs> อันนี้เลข4เนาะชัดๆอันนี้5อันนี้3อันนี้เลขอะไรวะ4532 45320ใช่ไหมคุณผู้ชมดูสิ ลองดูสิ เมื่อกี้เอาเกลือไปบ้วนปากข้างหลัง บ้วนคออ่ะฆ่าเชื้อโรค เนี่ยอิงฟ้าได้รางวัลอีกแล้ว Popular Vote สาขา cover เพลงลูกทุ่งหญิงยอดเยี่ยม นางไม่มีเพลงเป็นของตัวเองนะ พี่ณวัฒน์ต้องให้นางมีเพลงเป็นของตัวเองหลังกลับจากประกวดแล้ว นางต้องมีเพลงเป็นของตัวเองถึงจะดัง ปีนี้ประกวดนางงามจักรวาลประกวดที่สหรัฐอเมริกาลุยเซียนานะฮะ รับหน้าที่พี่เลี้ยงนางงามแจก